สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้หวยออกแล้วนะคะ มีเลขในใจกันหรือยังคะถ้ายังไม่มีทางช่องก็จะนำมาฝากเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปฟังแนวทางแม่เจก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป มาตามดูแนวทางชุดแรกกันเลยนะคะท่านผู้ชม หวยออกวันจันทร์นี้นะคะ หวยรัฐบาลนะคะอาจารย์เทพพิทักษ์โชค ชุดสามตัวของเขานะคะ แปดสี่หก หกสองสี่ สี่เจ็ดหก ห้าหกเจ็ด และชุดสองตัวนะคะ หนึ่งแปด สี่สอง เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด ชอบก็จดไว้นะคะ ไปตามดูแนวทางชุดต่อไปเลยนะคะบิลป้าสมศรีนะคะ สามตัว หกสองสี่ หกสามสี่ชุดสองตัวนะคะสามสี่ สี่สาม สี่สองและสองสี่นะคะหวยไทยงวดวันที่หนึ่งเดือนสองหกสี่นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ ไปดูชุดต่อไปเลยนะคะรัฐบาลไทย แอดชายกรุนะคะ สามตัว ศูนย์แปดเจ็ด สองห้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งแปด สองห้าหนึ่งชุดสองตัวนะคะแปดเจ็ด แปดหนึ่ง ห้าเจ็ดและห้าหนึ่งนะคะ ตามดูแนวทางของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนสองหกสี่นะคะ วิ่งบนสี่และหกนะคะ วิ่งล่างหก มาดูชุดสามตัวนะคะ สี่หกศูนย์ สี่หกหนึ่ง สี่สองเก้า ชุดสองตัวนะคะสี่สอง สี่เก้า สองเก้าเขาจะเน้นดอกจันไว้นะคะคือตัวเด่นของเขานะคะ สี่เจ็ด เจ็ดหก หกสี่ หนึ่งสี่ หกศูนย์และสี่ศูนย์นะคะขอบคุณแนวทางนะคะ ตามดูแนวทางชุดต่อไปเลยนะคะของแอดหนูผีพเนจร งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะคะเด่นที่สี่นะคะ ชุดสามตัว หนึ่งสี่สอง เจ็ดสี่สอง สี่สอง และสี่สองอีกนะคะเขาจะให้กลับหรือเขาจะให้ย้ำตัวเดิมนะคะเขาเขียนซ้ำกันนะคะมาดูเลขล่างกันนะคะเด่นที่หนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งนะคะ ขอบคุณแนวทางที่นำมาแบ่งปันนะคะมาตามดูที่เลขปลดหนี้นะคะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะคะ สามตัวบน สี่แปดสอง ห้าเก้าแปด สองตัวล่างนะคะ หกสาม หกสี่ และหกห้า ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ มาดูแนวทางของแอดเมษานะคะ เด่นที่เจ็ดและสี่นะคะ ชุดสองตัว เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะคะ มาดูหลักสี่นะคะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เก้า ทางช่องก็นำมาแบ่งปันนะคะ ชอบก็จดไว้นะคะ ไปตามดูแนวทางชุดต่อไปนะคะ งวดวันที่หนึ่งเดือนสอง สองห้าหกสี่นะคะ ของเปเล่ สุดแท้แต่วาสนาเขาว่างั้นนะคะ ชุดสามตัวนะคะ สี่หกแปด ห้าหกหก สองหกสาม สามหนึ่งแปด มาดูชุดสองตัวนะคะ หกแปด หกสาม หกหก และหนึ่งแปดนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะคะ จดไว้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่ลืม เป็นยังไงกันบ้างคะ ตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่า ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ทางช่องก็นำมาแบ่งปันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ ที่นำข้อมูลมาแบ่งปันแนวทางกันนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แม่เจก็ขอฝากช่องน้อยๆนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ